สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับข่าวความเคลื่อนไหวสำคัญทางเศรษฐกิจและก็นโยบายรัฐบาลค่ะ เมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมานะคะ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา โดยย้ำว่ารัฐบาลจำเป็นต้องเร่งแก้ไขปัญหาที่ประเทศกำลังเผชิญ ทางด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคง สังคม และก็สิ่งแวดล้อม พร้อมกับเดินหน้าวางรากฐานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับนโยบายเร่งด่วนด้านเศรษฐกิจก็มี 5 เรื่องหลักๆ ค่ะ ได้แก่ 1. การสร้างรายได้และก็ลดรายจ่ายให้ประชาชน 2. การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนและก็เพิ่มสภาพคล่องแก่ผู้ประกอบการ SME 3. การเพิ่มโอกาสการออมของประชาชนรายย่อย 4. การฟื้นฟูความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยว ทั้งการสร้างความปลอดภัย อำนวยความสะดวก และก็การดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ และ 5. การรับมือผลกระทบจากสงครามการค้า ด้วยการตั้งทีมไทยแลนด์เพื่อเจรจาเปิดตลาดใหม่ และก็สนับสนุนผู้ประกอบการค่ะ จากนั้นนะคะในวันที่ 1 ตุลาคมค่ะ นางศุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้ประชุมมอบนโยบายแก่ผู้บริหาร ข้าราชการ พาณิชย์จังหวัด และก็ทูตพาณิชย์ทั่วโลก ผ่านระบบออนไลน์ค่ะ โดยกำหนด 7 นโยบายสำคัญภายใต้แนวทาง Quick Big Win เพื่อให้เกิดผลทางเศรษฐกิจโดยเร็ว และก็ยังสร้างรากฐานที่โปร่งใสและก็ยั่งยืนนะคะ ซึ่งนโยบายทั้ง 7 ค่ะก็ประกอบไปด้วย 1. เร่งเจรจาภาษีสหรัฐ และปรับระบบหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า เป็นดิจิทัลแบบเป็นรูปแบบค่ะ 2. แก้ไขปัญหาทางการค้าชายแดน ไทยกัมพูชา พร้อมช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย 3. ผลักดันความตกลงทางการค้าเสรีหรือ FTA กับคู่ค้าสำคัญ และก็บุกตลาดใหม่ทั่วโลกค่ะ 4. ดูแลค่าครองชีพประชาชนด้วยมหกรรมธงฟ้าและการควบคุมราคายาและเวชภัณฑ์ 5. รักษาเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตร โดยเฉพาะข้าว และก็เร่งการส่งออก 6. เสริมศักยภาพผู้ประกอบการ SME พัฒนาแพลตฟอร์ม MOC Plus และเครื่องหมายคุณภาพสินค้าไทย และ 7. ปรับปรุงกฎระเบียบใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูล และก็ขยายตลาด e-commerce ค่ะ ซึ่งนางศุภจีก็ย้ำนะคะว่าการทำงานครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ Quick Win แต่คือการวางรากฐานที่มั่นคง โปร่งใสและยั่งยืน เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและก็ประเทศค่ะ